หนังสือเล่มนี้เขาเขียนว่าหนังสือที่ทำให้คุณเล่นพระได้ไม่ใช่แค่ได้เล่นพระ คนตั้งสโลแกนโคตรเท่ หน้าตาดีด้วย ในหนังสือเล่มนี้จะมีอะไรหนังสือเล่มนี้คนที่ไม่รู้จักผมไม่ได้อ่านหรอกเพราะหนังสือหมดตั้งแต่เดือนแรก เซียนในประเทศไทยซื้อหนังสือนี้แทบทุกคน เซียนดังๆด้วย นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีการอธิบายเกี่ยวกับการแกะบล็อก การแกะเหรียญเลยการถ่ายฟิล์มกับฟิล์มการแกะเหรียญมีตั้งแต่การให้ดูสมณศักดิ์พัดยศแต่ละอย่างแสดงสมณศักดิ์อะไรมีการแปลพศ จากพศในอดีตจะเป็นพศปัจจุบันเนี่ยจุลศักราชต้องบวก 1,181 ปีนะรัตนโกสินทร์ส่งมาเป็นพศต้องบวก 1,235 2,300 นะ25อย่างเงี้ย มีอะไรอีกหนังสือเล่มนี้ พอเวลารู้นี่ตัวตีเหรียญกระบอกเนี่ยเครื่องแกะ CNC สมัยใหม่ เนี่ยมีวิธีการผลิตเห็นป่ะตีกระบอกมันมี3ส่วน
อืม
ถ้าเกิดบล็อกแบบ ข้างเลื่อยปั๊มตัดไม่ตีกระบอกจะมีแค่2ส่วน ไม่มีปลอกตรงกลาง หลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะให้คุณรู้จักเรื่องราวของตัวตัดเหรียญ ตัวตัดเหรียญยุคนั้นยังไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ
เป็นเกลียวขัน เพราะมีเกลียวขันเนี่ยข้างถึงเรียบไงเพราะค่อยๆกดน้ำหนักลงให้ยืดปุ๊บ แต่สมัยใหม่พอเป็นไฟฟ้ามันตัดคม ใช่คุณต้องอ่านขอมออกถ้าอ่านขอมมาออกไม่รู้เรื่องในเหรียญนะ พออ่านในเหรียญมาแล้วปุ๊บไอ้ตรงนี้คือชื่อฉายาไอ้ตรงนี้คือหัวใจคาถาและไอ้หัวใจคาถาที่อ่านมามันคืออะไรเอาไปครับ108หัวใจพระคาถา
อืม
เนี่ยสุนะโมโลหัวใจขุนแผน กันหะเนหะหัวใจโจร เห็นไหมสีหะ นาทางเนี่ยตาลอยู่ใต้จานอยู่ใต้สิงห์พ่อเดิม
ครับ
สีหะนาทางคือหัวใจราชสีห์ ที่จานอยู่ในสิงห์หลวงพ่อเดิม
ครับ
เสือจานได้ไหมบ่ได้ คุณก็ดูตั้งแต่เนี่ยหัวใจพระธรรม7คัมภีร์สังวิทาปุกะยิปะ เห็นไหมหัวใจพระสูตรทีมสังอังคุ เหรียญแล้วไปจึงลงไงอาจารย์มัจจุปะทีมสังอังคุสังวิทาปุกะยะปะ คืออะไร หัวใจนะครับแต่ละคาถา อยู่ในนี้หมดแล้วคุณก็ไปเรียนรู้เรื่องราวกับคาถาอิติปิโส8ทิศ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปดูนะ108ตัวไอ้ที่เขียนอีกงองอเนี่ยเป็นตัวนะทั้งหมด
ครับ
บางครั้งเข้าใจว่านะเศรษฐีเป็นนะทรหดด้วยซ้ำเข้าใจว่านะจังงันเป็นนะทรหดด้วยซ้ำเพราะเห็นเหมือนกุญแจซอนหงิงงอตีเป็นนะทรหดหมดไม่ใช่ นะมีนะจังงังมีนะเศรษฐีมีนะคงกระพัน อยู่ในนี้หมด นะครับหลังจากนั้นก็เรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเล่ามาและที่สำคัญคุณจะรู้จัก พระราชบุรีทั้งจังหวัด ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปเจอปุ๊บมีแบบในหนังสือเอามาขายผมได้ค่าหนังสือคืน เจอแบบนี้ไปมีคนเอาพระเก๊มาขายคุณเฮ้ยดูหนังสือไม่โดนพระเก๊คุ้มแล้วแต่ที่สำคัญหลักเกณฑ์หลักการที่ผมให้เบื้องต้นคุณสามารถดูพระได้ทั้งประเทศ ครับผม